เธอโกหกฉันทำไม เธอยังรักใครแน่แน่ ทำไม ให้ฉันเป็นแฟน เสียใจแทนแฟนเธอไม่ว่า เออแน่ เออแน่ หน้าตาเธอดี มาหลอกกันนี่ ไม่มีความละอาย ไหนล่ะ ไหนล่ะ ว่าใจเธอไม่รัก เธอ ซ่อนลาย เธอทำให้ฉันรักเธอ เพียงเธอวันความคืนเพลง ใครตรงก็ฉันนั่นเอง ขอไม่เป็นเวรกรรมเลยเธอ อันหน่อยแน่ อันหน่อยแน่ ว่าเธอ ใจเดียวไม่ทองไม่เกี่ยวกับใครใดๆเลย อภิโท พิโท หลอกกันหน้าตาเฉย หัวใจ เลยมืดมัว วาจา น่ารักจริงเชียว เรียวเรียวลิ้นเธอ ละลวง ลำพัน ปัญหา เป็นตัว ลงพันตัวรักเธอแทบบ้า เลิกเถอะ เลิกเถอะ อย่ามาแสดงละครเมียเก่าเมียก่อนจะนอนตรงบุรา ไปเถอะ ไปเถอะ จับใจคืนมา เอายัง ตั้งตา บนเธอ แต่เธออยู่หลังทั้งคน ที่จนเขายังรักเธอ ทำไม ไม่คิดนะเออ เขาตั้งเธอจะทำใหญ่ดี ไหนล่ะ ไหนล่ะ ถ้าใครมาตามเธอ เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวเถอะ ถ้าเธอคงโดนดี ไปเถ ไปเถอะ กลับมากันตรงนี้โชคดี
โชคดีเธอ
ไปเถอะ ไปเถอะ ลากันตรงนี้ โชคดีโชคดี
เธอเธอ
โอ้
ไปเถอะ ไปเถอะ
กลับมากันตรงนี้
โชคดีโชคดีเธอ
ไปแล้วเหรอไปเถอะ
ไปเถอะ ไปเถอะ
ตกลงวันนี้เรายังไม่กลับบ้านกันนะครับนะฮะ สนุกสนานกันน่าดูเลยนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะฮะขอขอบคุณวงดนตรีด้วยนะครับนะฮะที่มาให้ความสนุกสนานนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับนะฮะก็หวังว่าทุกท่านก็คงจะมีความสุขนะครับหวังว่าคงจะได้เจอกันใหม่ในโอกาสต่อๆไปนะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ Day to you ขอบคุณครับ
อายุยืนแข็งแรงหมื่นหมื่นปี
โอ้ ขอบคุณครับ เหรอฮะเขาจะขออีกรูปหนึ่งนะฮะน้องเขาจะขออีกรูปหนึ่งนะฮะมาถ่ายรูปหมู่กันนะครับเชิญนะฮะ
ขอเชิญถ่ายรูปหมู่รวมอีก